ม น้องนาวาให้แม่แก่ ป้อนข้าวให้นะ มามามัม อืมมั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 ม วันนี้สิบเดือน สิบวัน ปุ๊บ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 เคี้ยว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 อืมกินเก่งมากเลยเด็กคนนี้กินเก่งมากเลย นี่ bye bye เหรอ bye bye ด้วย bye bye เก่งจริงๆน้ำหน่อยน้ำหน่อย น้ำ น้ำด้วย นี่เป็นไง มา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  มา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  มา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  โอ้ย มึงเต้นด้วยเออโอ้โห มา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 ปั๊บปั๊บ ปั๊บปุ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 ๊บอืม <laughs> เจ๊งไงหน่อยเจ๊งไงหน่อย เออเก่งมากเลยเก่งมากเลย อืม เก่งมากเลยเด็กคนนี้นะ อือหือ มองอะไรครับ มัม อืมเด็กสิบเดือนแล้วแต่ยังไม่มีฟันเลย ยังไม่มีฟันเลยนะครับ <laughs> นะดูอะไรเอ่ย ดูอะไรเอ่ย อ้ำหืมกินเก่งมากเลย กินเก่งมากเลยนะครับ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  bye bye ด้วย bye bye อืม อืมน่าจะหิวนะครับ หิวไหมครับ หิวไหมครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสิงหาคม สองห้าหกสาม สิบเดือนสิบวันน้องนาวา อ้ามหนำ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  หนำหนำหนำน้ำหน่อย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  น้ำหน่อยครับแม่แก่ครับน้ำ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 อืมเป็นไง เป็นไงเป็นไง มีน้ำส้มด้วยวันนี้มีน้ำส้ม อืมปุ๊บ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  อ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อย อ้าปากหน่อย
ทำไม?